สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชมหลักสูตร Clinic IDPA by ครู Mor DownZero นะครับ ซึ่งช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงทฤษฎีที่ครูหมอเอาเทคนิคการแข่งมาแนะนำเรานะครับ ซึ่งไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับ เพราะตั้งใจเรียนอยู่ <laughs> แล้วก็ช่วงสายๆจะเป็นการลงสนามจริง ไปดูกันครับ
เล็งไปที่เป้าไหนก็ได้ครับหรือเป้าเดียวกันก็ได้ครับ เซตไกลครับ ฝึก trigger prep ครับแทงปืนไป trigger prep trigger prep ไปครับพอนิ่งเสร็จแล้วครับ ก่อนที่จะลั่นไกให้มั่นใจว่าเก็บครบก่อน เห็นไหมครับอ่ะเบื้องต้นครับแทงปืนพร้อม trigger prep ครับ ทำตามที่ผมบอกนะครับโอเคช้าๆนะครับ ศูนย์ชัดแจ๋ว นิ้วเริ่มกดเข้ามา จังหวะใกล้ๆลั่น control ไปที่หัวไหล่ให้นิ่งไว้ แล้วก็ลั่นที่สี่เป้านะครับ ผมทำ ready ผมก็เป่า นะครับแทงไปนิ่งๆแล้วกดเข้ามาที่ลากยาวไป แทงไปนิ่งๆปั๊บกดยาวไป นะแทงไปปั๊บกดยาวไป แทงไปปั๊บนิ่งไว้แล้วกดยาวๆแรงที่นิ้วเป็นหลัก อันนี้คืออามาดู อันนี้คืออาการที่ว่า สปริงป้อนกระสุนที่มันไม่ส่ง
อ๋อ
คือเห็นมาว่ามันมันสไลด์ค้าง
เออทำไมมันครับ
มันคิดว่ามันหมด
อืม
นี่คืออาการที่สปริงเนี่ย มันมีปัญหาว่า อะไร
เริ่มเคค่าเค
เริ่มค่าเคมันเริ่มไม่ดัน
ต้องเปลี่ยน
อืม
ต้องเปลี่ยน
อ๋อ
เห็นไหมมันค้างเฉยเลย
อืม
มันก็เข้าละ
อันตราย
อ๋อตบ เห็นไหมครับพอแค่นิ้ว เอาใหม่ยกปืนขึ้นในจังหวะที่ลั่นไม่ต้องยกขึ้น ไปกดแค่นิ้วจริงๆกด เออแบบนี้ใช่กดคือว่าเวลากดเราต้องรอส่วนใหญ่ถ้าเราไม่รอ อย่างนี้ถือว่าสั่งออกเละอ่ะ load and make เลยดิ อ่ะลองแทง trigger prep ครับ trigger prep ลั่นก็ไม่เป็นไร trigger prep นิ่งไว้นะกำไว้นะเก่งไว้นะอ่ะที่เดิม จับที่เดิม ready trigger prep เก่งไว้โอเคป่ะอย่างนี้นะ ที่เดิม อ่ะพร้อม ready อ่าเอาใหม่จังหวะที่ลั่นอ่ะมีการคลายการกำนิดหนึ่งคือพอกำแล้วเนี่ย พอพอลาลั่นก็ต่อเลยอันนี้ต้องไม่คลายคือต้องไม่
โอเค
ต้องไม่มาคลายแล้วก็เริ่มเดินใหม่
ครับ
เอาใหม่ ready กำไว้นะ เออต้องแบบนี้คือไม่คลายการกำไม่คลายการบีบบัตคือต่อเลยพอกำแล้วคาไว้เลย
ครับ
พอปี๊กก็ต่อเลยจะไม่มีแบบคลายแล้วมาเริ่มเดินนะ ready อย่าคลายนะ ต่อนั่นแหละโอเคสู้ศูนย์ไว้ ready สู้ไว้กดแค่นิ้ว อ่านั่นแหละดี เดี๋ยวพอบอก ready ปล่อยให้สักสองวิให้ผมได้ตั้งสตินิดนึง
ได้ครับ
นะครับ พร้อมแล้วครับพร้อมครับ
Ready.
อ่านัดแรกเห็นนัดสองเห็นศูนย์ผมกดต่อเลย ดูเหมือน tap ใช่ไหมแต่ผมยิงเห็นศูนย์ทุกนัดนะ ศูนย์จุดห้าแปด นัดแรกอันเนี้ย มันไม่จับมันจับเฉพาะนัดนัดเดียว
อืม
อ่ะเอาใหม่ครับอีกครั้งหนึ่งพร้อม
เดี๋ยวจับ Ready.
อ่านัดเห็นศูนย์เสร็จก็บอกว่าการที่ผมยิง ศูนย์จุดห้าเก้า นัดแรกก็นัดแรกไม่จับเหมือนกัน ศูนย์จุดห้าเก้า ก็น่าจะประมาณ
ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสองกว่าศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสอง
ประมาณเนี้ย
เร็วมาก
สิ่งที่เห็นคือ ถ้าเรากิฟดี พอปั้งอ่ะ ผมเห็นอ่ะมันก็อยู่ในจอหรืออยู่ในวงกลมนั่นแหละ ถ้าเป้ามันพูดได้มันบอกว่าศูนย์กูอยู่นานแล้วเมื่อไหร่มึงจะเหนียวสักที
อืม
เพราะการกิฟเราอ่ะมันไม่ทำให้ศูนย์โดดออกจากเป้า
อืม
มันโดดออกไปเหนือวง A พอสไลด์วิ่งกลับปั๊บมันก็กลับมาวง A พอมันกลับมาผมเหนียวต่อเลย เพราะนั้นการกิฟอย่างที่บอกให้เก่งอย่างนี้ปั้ง มันจะโดดขึ้นเหนือวง A นิดนึงหาย แต่พอสไลด์วิ่งกลับปั๊บมันก็กลับมาว่า dot ก็อยู่ในวง A เสร็จผมกดต่อเลย โอเคไหมครับนี่คือยิงแบบเวลาผมยิง ผมจะไม่เรียกว่า control pan หรือ double tap แต่ผมจะเรียกว่าผมยิงทีละนัดเวลายิงแข่งเห็นแล้วกดเห็นแล้วกดเห็นแล้วกดจะสังเกตว่าเสียงเรียกผมยิงมันจะเป็นนัดต่อนัด แต่เหมือนกับชิดจริงๆผมใช้การมองศูนย์ทุกนัด พร้อมนะครับใช้โปรนะ ready เยี่ยมดีมากนะเก่งไว้ถูกต้อง ready เยี่ยมโอเคขาซ้ายอยู่หน้านิดนึง หน้าอีกหน้าอีกหน้าอีกอ่าโอเค ขาซ้ายจะอยู่ในน้ำหนักที่ ลงที่เข่าซ้ายนิดนึงอ่าแทงปืนแทงปืนเลยครับเข่าซ้ายลงน้ำหนักเข่าซ้ายนิดนึงอ่า นิดเดียวเยอะไปอ่าประมาณนี้พอโอเคนะ ปืนขึ้นมาครับกดลงที่หัวเราชักขึ้นมาแล้วกดลงที่หัว อีกมือหนึ่งมารอที่ตรงนี้ครับ นี่คือจังหวะที่หนึ่งกลางลำตัวครับ จังหวะที่สองครับดึงปืนขึ้นมาครับแล้วรวบที่หน้าอก โดยให้ลำกล้องขนานกับพื้นรวบที่หน้าอก ให้ลำกล้องขนานกับพื้น อ่ารวบที่หน้าอกจังหวะที่สามครับแทงปืนออกไปครับ อันนี้คือ basic อ่าเสร็จแล้วยิงจบกลับมาที่ท่า low ready ครับที่หน้าอกเสร็จแล้วเก็บมือใส่ซองครับ จังหวะเก็บมือใส่ซองให้มือคาไว้อย่างนี้ครับเป็นท่ามันมือซ้ายอ่าเสร็จแล้วก็ค่อยเอามือลง up อ่าตอนนี้นะครับ เน้นคว้าแม็กให้ไว อ่าพร้อมเอาปืนออกมา แทงปืนออกไปเลยครับ พอเป่าปิดนะคว้าแม็กแล้วเสียบให้ไวพร้อม คว้าขึ้นมาเสียบตามองแล้วแทงออกไป อ่าปืนให้ดึงขึ้นมานิดนึงเราจะไปอยู่อย่างเงี้ย พอปลดแล้วจะอยู่อย่างเงี้ย
อืม
อ่าไม่ต้องให้ดึงเข้ามา ปลดแล้วดึงเข้ามา เห็นไหมปลดอย่างเงี้ย อย่างนี้
ความความเคยชินกลัวดีคิวครับ
อ๋อ
เหมือนผมเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่
ความเคยชินคือจะมือจะค้างทื่ออย่างเงี้ยอยู่แค่เนี้ย
ใช่
ไม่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 ถึงขนาดนั้นแค่แค่เราก็
ไม่ได้ได้
เนี่ยอย่างเงี้ยปั๊บเนี่ย
ความเคยชินกลัวดีคิว
มันโกยยังไงอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็พลิกเนี่ยแค่เนี้ยเสียบ
ครับ
ให้ลงไป
อืม
ให้ดึงลงมาหน่อยแค่นั้น ก่อนที่ผมจะเรียนชาติผมจะทำให้กระเป๋ามันกว้างไว้แบบนี้ เวลาแข่ง พร้อม stand by up นะแบบนี้ เซตตัวเองพร้อมปั๊บปลดเสียบหยิบใส่ เซตตัวเอง พร้อมปั๊บปลดเสียบหยิบใส่ เห็นไหมถ้ามาอย่างนี้พร้อม ปั๊บปลดเสียบหยิบใส่ นี่เรียกการระหว่างเคลื่อนที่นะ พร้อมปั๊บปลดเสียบหยิบใส่ เห็นไหมแบบนี้ อ่ะเอาอยู่กับที่ก่อน เล็งปืนลงไป พร้อม ปลด
อุ้ยลืม
ปลดเสียบหยิบใส่ตามอง
ลืม
อ่ะเอาแม็กตัวหนึ่งมา เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เห็นป่ะทำอย่างงี้คือไหลไปก่อน ได้หนึ่งสองปลดเสียบ โอเคป่ะ มันคือ reload ระหว่างเคลื่อนที่เพราะนั้นเราต้อง ก้าวแล้วไหลไปก่อน แล้วไปเสียบ magazine ตั้งแต่ขาสองขาสามเป็นต้นไป อ่ะ อ๋อทำท่าเล็งครับ ไปปลดเริ่มปลดวิ่งไปเสียบ ตามองกระเป๋าหยิบใส่อ่านิ่งไว้โอเคดี reset ตัวเอง พอพอปลดพอปลดเสร็จก้าวไหลคือขาห้ามหยุด เมื่อก้าวไปแล้วก็อย่าหยุดแล้วไปปรับการเสียบเข้าหาการวิ่ง พยายามเสียบให้ได้ในระหว่างที่ขาวิ่งไม่หยุด พร้อมใช้อาวุธเลยครับพร้อม ไป ก้าวแล้ววิ่งไปอย่าหยุดอย่าหยุดขาอย่าหยุดเสียบหยิบใส่อ่าดี reset ตัวเอง เน้นว่าขาห้ามหยุดเมื่อก้าวไปแล้วคุณก็ก้าวไหลไปนะแล้วไปปรับว่า reload เสียบให้เสียบให้ได้เมื่อเสียบได้เดี๋ยวหยิบใส่ตามมาเอง
สองจุดแปดสี่ เบิล
Stand by
ไม่ซิงเกิลไม่ได้ลง ไอ ดี พี อ้าวเหรอครับ
อ่า reload
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ยากมาก
เพราะมันจะต้องอย่างนี้
แค่นิ้วเออนั่นแหละโอเคลดนก
ต้องลบตรง
ไม่ต้องไม่ต้อง unload เก็บไว้เสียบแม็กไว้
แล้วก็ลาก double อย่างเดียว อ๋อ
อ่าลดนกใหม่เวลาลดนกอะไรอย่างนั้นแหละไม่มีแล้วหรอกเก็บไปเลยใส่
ฉะนั้นซิงเกิลจะเป็นที่อยู่
ลากยาวเลย
ใช่ ลากยาวก็เหมือนกัน
ครับผม
หากคุณ หากคุณบีบล็อกไว้การลากจะไม่ทำให้ศูนย์กระเพื่อมหรอกถ้าเราอัดไว้อ่ะ
เพราะซิงเกิลนี่มันคือ เราเราพอ
ไปอยู่ดิ
การ
ไป
ที่ผม
กด
อ๋อฉะนั้น
เรียบ reload
ต้องต้องต้อง
เสียบ นิ่งไว้
พวกปืนอย่างเดียวถึงจะเริ่มได้
โอเค ลดนก
ฉะนั้นซิงเกิลมันก็เลยจะไม่ได้เข้า
หนึ่งหกห้าสองเก้าสามเวลาแทงเหยียบไปปุ๊บกดแค่นิ้วเวลาเข้าท่ายิงเมื่อไหร่นะคุณขยับได้แค่นิ้วแล้วกล้ากดมันเข้ามา เห็นศูนย์ก่อนเดินไกลถ้าไม่เห็นไม่เดินนะแต่เห็นกล้ากดอาอยู่ดิ แอนบอย เออนั่นแหละ เห็นแล้วกล้ากดนั่นแหละต้องอย่างนั้นใช่สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสองสามศูนย์ไม่เห็นไม่กดแต่เห็นแล้วลากเลยลากยาวเลยลากแบบกดให้แรงแล้วรอลั่นเองไอ้ดูดิแต่บาย นั่นแหละเยี่ยมสามเจ็ดห้าหนึ่งห้าหกอย่างเงี้ยโอเคเห็นแล้วกดเห็นแล้วกดเห็นแล้วกดแต่แขนนิ่งไงแขนนิ่งก็ไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวกูนิ้วทำเองแขนไม่ต้องยุ่ง หนึ่งสอง ก่อนตามออกไป แล้วก็ก้าวไป ก้าวไปนะครับอ่าทีนี้ก่อน การที่เราจะก้าวไปทางไหนปลายเท้าก็ต้องไปทางนั้น เราไปนี่ใช่ไหม ทีนี้ก่อนใกล้ๆเสร็จเราจะรู้ว่าต้องคิดแล้วเราจะยิงเป้าอยู่ตรงไหน ตาว่า ตาเราก็จะล็อกเป้า เรา แทงปืนไปเห็นไหมขาผมยังไม่เหยียบ front line นะ ผมได้แทงปืนไปแล้ว แล้วขาขวา เรียก break lift trigger mark gun up target เราจะไม่
ไม่ยาก
หากเราไม่มีเท้าเบรกลงเท้า mark เดียว มันจะทรงตัวมันจะล้มจะอะไรแล้วก็จะแขว่งอยู่พักหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เรายิงปืนต้องมีเท้าเบรก เท้าเบรกคือเท้ารองสุดท้าย ที่จริงอันนี้คือผมเจ็บเข่าหลักการมันคือเวลาเราวิ่งมา พอออกมาเสร็จ เวลาใกล้ๆขึ้นปืน หนึ่งสองปั๊บสามมา มาถึงอย่างนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ มาเขาจะขึ้นมาอย่างนี้
Are you ready? Stand by.
เร็วจังนะ
สี่จุดห้าศูนย์ Are you ready? Stand by. สี่จุดสี่ศูนย์
เร็วขึ้นปืน กด เยี่ยมพอเยี่ยมมากครับโอเคไม่ต้องมาเลย
โคตร
เก็บแม็กไว้
ดี
ลดลง เสร็จแล้วเก็บไปในซองดีครับหกสองเก้าแยกอย่างเงี้ยดีแยกการยิงก็เน้นไป ยิงด้วย basic เร็วจากเท่าที่เห็นศูนย์เห็นศูนย์แล้วกดเห็นศูนย์แล้วกดแล้วก็เวลาวิ่งก็วิ่งไปเวลาวิ่งไป ใกล้ๆเตรียม re-grip re-grip แบบแทงออกไปเลยขึ้นปืนก่อนที่ขา สุดท้ายจะเหยียบ front line โอเคป่ะ แล้วจังหวะที่เราแทงไปเราเบรก slow down เราจะขึ้นเนี่ย มันจะตัวจะนิ่งแล้วโอเคนะ เอาอยู่ดิ ไป ไปขึ้นปืน หกสี่สาม เราจะพูดถึง การยิงหลังที่กำบังเรายืนยังไง หลักก็คือหันหน้าเข้าที่กำบังหรือขนานเห็นป่ะ อันนี้สมมติเป็นขนานนี้ถูกป่ะขนานนะ เราจะไม่ยืนอย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่เอา
อืม
ขามันอย่างนี้ไม่ใช่ขาต้องหันนะ เข้าไปอย่างนี้ เท่านั้นนะ สองคือระยะห่างหนึ่งช่วงแขน เราจะไม่ยิงแล้วเข้าไปอย่างนี้
อืม
คือไม่ให้เลยที่กำบัง แล้วก็ไม่ห่างมากไป เพราะว่าถ้าห่างมากไปในเป้าที่องศาประมาณเพจอย่างนั้นเราจะยิงได้ไหม
ไม่ได้
ได้ป่ะ
อืม
ไม่ได้
สามก็คือ ปืน พยายามไม่ไม่ไม่อย่าให้พลาดอย่างนี้พลาดอย่างนี้ยิงไม่เอา พลาดนี้แล้วยิงไม่ต้อง อย่างนี้ปกติ อย่างนี้อย่างนี้
ก็คือโดนไม่ได้อยู่ดีถูกไหมครับตีเกียวอยู่ดี
ใช่ ใช่แต่มันไม่โดนหรอก เพราะอย่างมันดอทกันที่มันใกล้กันถ้าเราเห็นน่ะ เราให้ชิดไว้ สำหรับเป้าที่เกินเก้าสิบองศาแต่ถ้าเป้าอย่างเงี้ยมันไม่ต้องชิดถูกไหม
ครับใช่
ต้องชิดไหม ต้องชิดไหมไม่ต้องชิดแต่ถ้าระยะเนี้ยเราก็อย่างนี้ได้แต่ถ้าระยะนี้เราก็เอียงอย่างนี้มา เห็นไหมอย่างนี้เอียง การยิงเป้าที่เกินเก้าสิบองศาให้เอียงปืนเข้าช่วยเพื่อรักษาการทรงตัว และรักษาท่าการยิงในเป็นท่า isosceles อ่ะมาดูนี้ ถ้าเรายิงอย่างนี้ส่วนใหญ่ที่เห็นกันที่เวลานักเรียนเขายิงกันก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมพอเวลาที่เราเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
อย่างเงี้ยน้ำหนักจะรู้สึกลงตรงนี้เยอะ
อืม
แต่ถ้าเอียงปืนนิดนึงจะรู้สึกเลยว่าน้ำหนักไม่ได้ลงตรงนี้เท่าไหร่สบายขึ้น เนี่ยแค่นี้ ใช่ไหมเนี่ยแค่นี้เอง
อ๋อแต่ว่า
แต่ถ้าอย่างนี้เรารู้สึกว่าน้ำหนักเยอะเรื่องยิ่งแล้วอย่างเรายิงอย่างเงี้ยถ้าปืนห่างมากมาตัวต้องออกมาเยอะไหม
อืม
เพราะอะไรมันจะก็ต้องมาหาดอทไงก็ต้องอย่างเงี้ยจะล้มไหมล้มเพราะนั้นเราก็ต้องว่า ในเป้า เป้าที่เก้าสิบองศาคือเพจถูกป่ะเป้าตั้งแต่เก้าสิบองศาเป็นต้นไปให้เอียงปืนเข้าช่วยเอียงตัวเอียงปืนเปิดส้นเท้า เอียงตัวนี่ เอียงตัวป่ะ
อืม
นี่ตรงนี้เอียงปืนไหม เปิดส้นเท้าช่วยก็จะเห็นได้แล้วเห็นไหมแล้วก็จิกไว้ แต่ถ้ามันเห็นแล้วไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องจิกไว้ก็ได้ ก็คือไม่ต้องเปิดส้นเท้าก็ได้ก็นี้ไว้ธรรมดา ก็จะแน่นกว่า ปั๊บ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 เห็นไหมจะมีท่าของมัน
Shooter load and make ready. Are you ready? Stand by. Here. แปดจุดหนึ่งสี่
กล้าออกแรงที่นิ้วนะเอาใจอยู่ที่นิ้วเลยว่าศูนย์ ลั่นในขณะที่สู้ศูนย์ไว้อย่าหลบอย่าหลบศูนย์แล้วกล้าออกแรงที่นิ้วโอเคนะลั่นตูมหาศูนย์เดินไกลต่อเห็นป่ะ ขยับได้แค่นิ้วแต่กล้าออกแรงที่นิ้ว ไม่เห็นศูนย์ไม่เดินไกลเห็นศูนย์กล้ากด เอาอยู่ดิเห็นบอย ดูเข้าไปขึ้นปืน ไป เยี่ยมชุดนี้สวยเห็นศูนย์แล้วกดเห็นศูนย์แล้วกดที่ไอชุดที่เหลือสู้ชุดนี้ไม่ได้อ่าอย่างนี้นะจำความรู้สึกตรงนี้ไว้เอามาจุมาใกล้จบแล้ว ทำให้เราคลาย Load and make ready โดยรวมโอเคนะโดยรวมโอเค อ่า โอเคนะเห็นศูนย์กล้ากดนะกดแค่นิ้วนะ freeze แขนแล้วกดแค่นิ้วกดแค่นิ้ว คือคือการการ freeze แขนคือการล็อกนะการบีบก็ปกติ ก็คือหัวไหล่อย่าตกอ่ะไอ้อยู่ดิ stand by หัวไหล่ตก กดแค่นิ้วอ่ากล้ากดแค่นิ้ว grip ไว้ กล้ากด เออนั่นแหละ grip ไว้นิ่งไว้กล้ากด อย่าตก อ่าโอเคหนึ่งสี่สี่หก ชุดต่อไปบรรจุใหม่เลย อ่าโอเคอันนู้นโอเคไม่ต้อง unload เก็บไป นัดที่หลุดจะเป็นนัดที่ออกซ้ายไอ้เป้านู้นออกซ้ายนะ
ครับ
ฐานให้กว้างหน่อยมีเท้าหน้าเท้าหลังหน่อยไม่งั้นมันเออเท้าหน้าหลังให้มีทั้งทิ้งน้ำหนักให้มันมีการต้านแบบเหยียดแขนแล้วล็อก เอาดิ stand by อ่าโอเคดี ดีครับห้าเก้าแปดบรรจุ กล้ากดนะอ้าวสองแทงให้ตรงก่อนนิ่งอ่าก็ออกแรงเลยปื๊ดอ่านิดเดียวเอาใหม่ พอลั่นเสร็จเอานิ้วอ่าลั่นเสร็จกลับมาที่โรลี่เอาใหม่ อ่าแทงไปที่กระเป๊บ กล้ากดสู้ศูนย์ไว้กล้ากดเออเนี่ยแหละใช่พอแค่สู้ศูนย์แล้วกล้ากด ไม่โดนช่างหัวแม่งประมาณเข้าใจไหมอ้าวสาม เห็นศูนย์ยังกำนิ่งไว้แล้วกล้ากด เออก็เต็มเต็มแค่นี้เองกล้ากดขอแค่กล้ากดอะ ไม่งั้นพลังมันไม่มีแรงกล้ากดลากผ่าน release เอาสี่แทง ศูนย์ที่ศูนย์แล้วไหมอย่าคลายการกำกดมานั่นแหละเต็มเต็มเลยขอแค่กล้ากดหนึ่ง นิ่งเสร็จกล้าออกแรงนิดเดียวอ่านิดเดียวไม่เป็นไรซ้ายคลายนิดนึง หนึ่ง นิ่งไว้กล้ากด เออเนี่ยแหละใช่สอง นิ่งกำทิ้งไว้เออได้สาม กล้ากดเอาใหม่ฟินชิงนิดนึงกำหนดจังหวะลั่นนิดนึงรอรอรอหน่อยสาม รอ เอาใหม่กำหนดจังหวะลั่นเอาใหม่ นี่มันมี รู้จังหวะออก อ่ะสาม รอลั่น กดเออแค่นั้นแหละรู้ที่โดนกับรู้ที่ไม่โดนใช่ไหมว่ามันมีความรู้สึกของความต่างรู้นะอ่ะมาจูใหม่ ทีเนี้ย ลองเพิ่มความความนิ่งเสร็จ แทงไปนิ่งเสร็จกล้าออกแรง นะกล้าออกแรงนะกล้ากล้ากล้าเดินแต่ไม่หยุด อ่ะหนึ่ง เดินแหละใช่ สองให้นิ่งก่อน เอาใหม่ให้นิ่งก่อน แล้วกล้าลากแต่แต่รอนะรอสอง เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่มันมันมีจังหวะ finishing กดบอก รอเอาใหม่เดินแล้วมันเหมือนจังหวะหลุดอะเราเราเราไปเร่งมีอัตราเร่งเพิ่มขึ้นช่วงใกล้ๆลั่น
นิ้วผม แต่ว่ามันแบบ
สอง
แค่ต้องแก้ไม่ได้
วืดมาวืดเอาใหม่ไอ้ feel วงหายไว้วงหายเอาใหม่ สองนิ่งๆก่อนนิ่งแล้วอ่านิ้วอย่างเดียวจริงๆ เออทำไมวงมาละสาม นิ้วอย่างเดียวจริงๆนั่นแหละออกแรงนิ้วอย่างเดียวจริงๆ
นิ้วกูไม่ค่อย นี่นี่จัดเลย
สี่ นิ้วอย่างเดียวจริงๆอ่าโดนนิดนึง สอง
มีที่ที่ยิงโดนนี่เลย
เออหนึ่ง
ไอไอโขกเล็กๆอ่ะ
เออได้แล้วนะสอง
อันที่สี่ แม่งโดนหัว
นิ้วอย่างเดียวจริงๆเออละใช่เจอยังเจอไหมเออโอเค ทิศตามนาฬิกา โดยเอาตรงวงกลมแดงเป็นจุดศูนย์กลางของนาฬิกา ซึ่งเวลาเราแข่งเขาจะเปิดให้ดู นะครับ พอเรายิงเสร็จเราจะเอาศูนย์ปืนไปรอตรงนั้น นะครับ
อืม
เวียงแรกจังหวะที่วง A เข้ามาให้เปิดให้เร็วหนึ่งนัดคือต้นทุน ไม่ต้องรอให้แช่พอเริ่มเข้ามาปั๊บพัวอะไรหนึ่งเม็ด นัดที่สองคือกำไร จะเกิดขึ้นในระหว่างแช่กับกำไรไปคือนัดที่สอง โอเคไหมครับอ่ะเดี๋ยวดูให้ดูก่อนว่า มองทางผ่านทางของผมไป ให้ให้ดูว่า วง A อยู่ส่วนไหนของลูกแดง
อืม
อยู่ส่วนไหนครับ
อยู่ก้มพอดีเลย
วงกลมพอดีเลยครับ
อืม
อยู่ตรงประมาณเก้านาฬิกาของลูกตุ้มแดง
อืม
ด้านเก้านาฬิกาเพราะนั้นมายิงเสร็จให้คุณมารอด้านซ้ายของลูกตุ้ม
อืม
นั่นคือตำแหน่งที่วง
อืม
A เข้าโอเคไหม สองกำลังจะไปมันจะอย่างนี้ไปปั้ง นัดที่สอง
คือต่อเนื่องเลย
จังหวะที่เหวี่ยงมา เล็งนี้ไหมเล็งนี้ไหม ปั้งเห็นป่ะผมไม่รอแช่นะ เพราะจะมาจะยิงนัดต่อปั้งพอยิงนัดสองเสร็จมันกำลังจะขึ้นไปปั้ง นี่คือนัดที่สอง การยิงสวิงไม่ได้ยิง double tap เป็น control pair ล้วนอ่ะดูตัวอย่าง อ่ะประมาณนี้นะโอเคไหม นัดแรกเปิด กดแค่นิ้วหน่อยนะแล้วก็นัดสอง pan ตาม
ครับ
โอเคป่ะนัดแรกคือต้นทุนเปิดให้ไวส่วนนัดสองเอา pan ตามไปสู่ A แล้วกดตาม อ่ะ load and make ready ศูนย์ชัดนะ stand by กล้าออกแรงเออเอา ดีเอา แผนตามด้วย ปั๊บแผนตามนั่นแหละ เอาแผนตาม เอออย่างนั้นแหละใช่อย่างนั้นแหละใช่ถูกต้อง อ่า อ่าโอเคดีครับเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญมากในกีฬายิงปืนไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี หรือ ไอ พี เพราะเป็นตัวที่ลดเวลา คือการเดินยิง มันคือการยิง เพราะฉะนั้นหากเราเดินยิงในจังหวะที่เราเคลื่อนที่ มันตัวที่จะทำให้เราสามารถลดเวลาได้เลยทั้ง ไอ ดี และ ไอ พี พูดง่ายเราสามารถยืนกันมูฟ จากการที่เรายิงตรงนี้ ถูกไหม ถ้าเรายิงไกลคือหนึ่ง สอง สาม สี่ สามออกถูกป่ะ แล้วก็จะมายิงตรงนี้ ห้า หกถูกป่ะ ก็คือยิงวิ่งมาที่จุดแล้วยิงแล้ววิ่ง มันจะเป็น on the move แบบนี้ step แรกคือก้าวมาก่อน หนึ่ง สองถอยสาม สี่ถึงนี่แล้วเห็นไหมเนี่ยมานี่แล้ว เพราะเขาไม่ได้บังคับยิงที่จุดถึงนี่เห็นป่ะก้าวมาครั้งหนึ่งปั๊บก็ต่อย ห้า หกแล้วไหลไปเจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้คือหมายว่าผมบังคับว่ายิงตัวเนี้ยเฉพาะ cover นี้นะถ้าที่เหลือเป็น วี บี ถ้าทักษะแบบเดินยิง ไม่งั้นคุณก็ต้องยิงอย่างนี้ ใช่ป่ะแล้วก็เคลื่อนที่ไปถ้าคุณเดินได้ให้เดิน นะแต่ผมบังคับแค่ตรงนี้แค่ จุดที่เอาไป cover หน่อย นะ ทีนี้การเดินยิงมีวิธีการปฏิบัติอย่างไร จะเดินหน้าถอยหลังหรือไปซ้ายไปขวา หลักก็คือเวลาเดิน เหมือนรถถัง เดินเข่าต่ำไม่ยกเข่า เดิน ขาเนี่ยห่างกันประมาณสักหนึ่งห้าเซนหรือสิบเซนเดิน เราจะไม่ยกไม่ยกขึ้นอย่างนี้ขึ้น เห็นไหม เวลาเราเดินเดินหน้าหรือถอยหลังเดินเหมือนย่องอ่ะ ถ้าถอยหลังก็ลงตรงเต็มฝ่าเท้าแล้วหัวไหล่นิ่งไว้ surprise shot อยู่เหนือกันเลยที่ตรงเป้าเวลาเดินยิงไม่มีคำว่าพอดี มีแต่ว่าเห็นอยู่ในโซน แล้วก็กล้ากดแล้วรอลั่นพัว ลั่นลั่นพัว ก็เพียงพอที่จะเข้าในวง A ในการยิงนั้นหากเราจะเดินยิงเป้าไหนให้หันตัวเข้าไปหา แบบนี้ เราก็จะถอยอย่างนี้ หันตัวเข้าไปหาอยู่ไหม ตัวเข้าไปหาไหมเข้าไป คือที่มาอย่างนี้ ที่เดินปั๊บ อย่างนี้เสร็จตัวเข้าไปหา หันตัวเข้าไปหา ฐานตัวเราเหมือนฐานสามเหลี่ยม มือเราเปรียบเสมือนปลายสามเหลี่ยม ที่หันเข้าไปหาเป้า โอเคไหมแต่ถึงแม้ตัวเราอาจถึงได้ถ้าจุดที่เคลื่อนที่ไป คือจุดตรงนู้น ผมยิงตรงนี้เสร็จ ปั๊บปั๊บ ผมไปอย่างนี้ ตัวหันนะไปอย่างนี้แต่ตัวนี่เดินไปนี่ เพราะนี่คือจุดที่อาจจะไปต่อตรงนู้น ตัวหันแต่ขาเดินไปอีกทางหนึ่ง หลักการคืออย่างนี้ ไม่ได้ Load and make ready ลั่นในขณะต้องบีบอัดเกร็งทั้งแขนเพราะนั้นหลักการยิงเนี่ยมันเห็นว่าที่ผมยิงมันจะแขนจะนิ่งมาก เวลาที่ลั่นเราจะพยายามประคองแขนให้นิ่ง เห็นนะได้นะลั่นในขณะที่บีบอัดกดแค่นิ้วเห็นแล้วกดเห็นแล้วกดกล้ากล้ากดกล้าลากเข้ามาไอ้ดิเห็นบอย ถอย ไปขึ้น ดูศูนย์ ลากเห็นศูนย์แล้วลากเห็นศูนย์แล้วลากเออโอเคสองเป้าเนี้ยสวย
ครับ
ที่เหลือก็อาจจะเหมือน กังวลหรือมีสมาธินิดเดียว
ครับ ก็นี่คือเทคนิคที่ได้จากครูหมอนะครับ จริงๆผมว่ามันมีกว่านี้อีกเยอะ แต่ว่าบางส่วนผมไม่ได้อัดด้วย หรือมีช่วงแบตหมดด้วย รวมถึงการมาเรียนเนี่ยจะได้เข้าใจมากกว่านะครับ ครูหมอจะช่วยแนะนำเราอย่างใกล้ชิดนะครับ เป็นหลักสูตรที่แนะนำครับ อยากให้นักกีฬาหรือคนที่ชอบยิงปืนทุกคนมาเรียนนะครับ ลองดูครับ